สวัสดีค่ะพี่น้อง เที่ยวนี้เป็นการเดินทางโดยเครื่องบินจากกรุงเทพมหานครมายังขอนแก่น ลูกสาวลูกชายมาส่ง เวลามาส่งครั้งนี้ก็เลยเป็นอย่างตั้งให้เขามาส่งปกติจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาต่อสายสีแดง มาครั้งนี้เพราะว่าลองเอาเครื่องมือช่างขึ้นเครื่อง ถ้านำขึ้นเครื่องบ่ได้จะให้ลูกสาวถือกลับบ้าน ก็เลยให้เขามาส่ง รถถ้ามาส่งจะต้องไปที่จอดรถของสนามบิน ขับผ่านมาเรื่อยๆ ถึงประตูที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เตรียมชิดซ้ายเพื่อเตรียมเข้าไปยังที่จอดรถ ถ้าบ่ชิดซ้ายไว้รถมันเยอะอาจจะเข้าไปบ่ได้เด้อค่ะ
อีกไปอีก
นี่ไงอาคารจอดรถ
เออนั่นแหละตามป้ายอาคารจอดรถน่ะ
มันไม่เข้าสักที
เออเดี๋ยว
เอาคันนี้
เดี๋ยวมันบีบออกมาเดี๋ยวนี้ไม่ตรวจไหม
เข้าเหมือนกัน
มันให้เรากดปุ่ม
เออเมื่อก่อนน่ะตรวจ เมื่อก่อนนี่ตรวจเปิดประตูเปิดฝาโปร่งท้ายอ่ะ
ช่วง
ค่าบริการที่จอดรถสามชั่วโมงแรกยี่สิบบาท
รัฐบาลรสช มันกลัว
ไม่ต้องมารับน้องหน่อย
กรุณาวางมือใกล้ใกล้ปุ่มเพื่อรับบัตร กรุณารับบัตร
เออ
ขอบคุณ
ตู้หมดเลยนะเดี๋ยวนี้สบายมาก
ที่จอดรถสนามบินดอนเมืองถูกกว่าขอนแก่นเยอะเลย สามชั่วโมงแรก ยี่สิบบาท
อยู่โลตัสสุขาภิบาลหนึ่งนี่ไม่ต้องรับบัตรสแกนทะเบียน
ทำไมต้องทำไมต้องสแก
ได้ที่จอดรถเสร็จเรียบร้อยก็ไปขึ้นลิฟต์จากชั้น จี ไปสู่ชั้นสอง เพื่อเตรียมไปปริ้นตั๋วค่ะ
ปริ้นตั๋ว
เอาบัตรเหรอ
ไม่ไม่ต้องไอ้บัตรอะไรภาพภาพที่นอนบัตรบัตรประชาชนก็ได้เดี๋ยวนะเขาจะถ่ายไหมไม่ได้ถ่ายกรุณาเสียบบัตรประชาชนแอร์เสียบก่อนนะคือ print boarding card
แล้วก็
เสียบลองเสียบดูนะไม่เคยใช้วิธีเสียบ
สแกน
คือมีบาร์โค้ดหรอเอาไม่ใช่ มันต้องสแกนตรงนี้ ไม่ต้องใช้เสียบบัตรตั้งงั้นเราเช็คอินแล้ว
แต่มันต้องมีตั๋วนะต้องปริ้นตั๋ว
ดูตัวไหนต้องดูตัวไหน
ถ้าเช็คอินก่อนแล้วมาปริ้น มาปริ้นที่ตู้นี้
เราทำได้เอง
Please
ก็
look at the
นี่เลย
camera.
อะไรก็ไม่รู้ กดไปปิดออก โอเค ให้มันเป็นหน้าเบื้อง
อะไร ดูดูดูมันทำอะไรเนี่ย
ถ่ายด้านหน้ามันถ่าย ตรงกลาง
ทำความสะอาด
วิ่งตามเลยวิ่งตามเลย วิ่งตามเลย
ไปวิ่งตาม แต่วิ่งตาม
มันเห็นกล้องเนี่ย
โปรดหลีกทางให้เครื่องยนต์หน่อย มาแล้วมาแล้ว
โรบอททำความสะอาด
มาแล้วมาแล้ว เที่ยวบินแอร์เอเชียออกจากสนามบินดอนเมืองมาขอนแก่นเวลา สิบเอ็ดจุดสี่ห้า น.จะต้องเข้าไปในช่องทางที่ เจ็ดสิบสอง เพื่อไปรอขึ้นเครื่อง มาดูกันค่ะ คนเฝ้ากระเป๋าล้มเลย มาส่งคุณปู่คุณย่า บรรยากาศภายในสนามบิน
ตอนนี้กี่โมงวะ
เข้ามาก็มาปิ้นตั๋ว แล้วเดินไป ช่องที่ เจ็ดสิบสอง เพื่อขึ้นเครื่องกลับขอนแก่น เครื่องออกเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ค่าตั๋วไม่ถึงพันค่ะ แอร์เอเชีย
ไปเข็นเข็นเข็น
บ้านนี้เป็น ครีเอเตอร์ ยูทูบเบอร์ทั้งบ้าน เพราะนั้นจะถือกล้องกันทั้งบ้าน ถือกล้องกันทั้งบ้าน คักหลาย พอปิ้นตั๋วเสร็จก็มาตรวจสัมภาระก่อน นะคะ เตรียมตรวจสัมภาระ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า
มาให้ได้ไหมเนี่ย
รู้นายก็บอกเขาเดินออกมา
กระเป๋าและสิ่งของไว้ใกล้ตัวท่าน มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะนำไปเก็บรักษาไว้ ถ้าสิ่งของของท่านหายโปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานดอนเมือง ขอบคุณค่ะ Attention please.
เราจะต้องไปตรวจทางไหนไม่ไม่ได้โหลด
For security reasons,
ไม่ต้องตรวจแล้วรอ เข้าประตูนี้
please do not leave your belongings
เรา
เดี๋ยวตรวจสัมภาระ
unattended.
ไม่เราไม่ได้โหลด สัมภาระไม่ต้องมาตรงนี้
Otherwise, they will and supervised by airport security officer.
ไม่ต้องมาตรงนี้ เข้าตรงนี้เลย
In case of loss, please
เอางั้น แม่ลองเข้าไปดูว่ามันผ่านไหมอ่าลองเข้าไปดูก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าเดือนหน้าเจอกัน เดือนหน้าเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรเดี๋ยวจะรอ
เดือนหน้าเจอกัน เดือนหน้าเจอกัน
ผ่านแล้ว ถ้ามันไม่ไม่ไม่อันนี้เขาไม่ให้ใส่ถุงถุงคงไปอย่างนี้หรอก
ได้ตอนถือมาได้อยู่
เดี๋ยวใส่กระเป๋าก่อนก็ได้ใส่กระเป๋าเราเข้ามาเขาจะอันนั้นค่อย
เวลาเขาไม่ให้เอาไปก็ค่อยเอา
สวัสดีค่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะเป็นคนดีนะคะ
ออกมา
ไปแบบนี้นะสวัสดีค่ะ
อืมเป็นคนดีเป็นคนดี
เนาะเราเตอร์ทำไมไม่แยกออกเราเตอร์ได้ไม่แยก
สนามบินดอนเมืองสวยค่ะ ดอกไม้ก็สวยสวยบ๊ายบายครับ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  เดี๋ยวเจอกันครับ
ลูกศึกษาไว้เรียบร้อยว่าเครื่องมือช่างเอาขึ้นเครื่องบ่ได้แต่ผู้เป็นพ่อ
สแกนเข้ามาแล้วก็เข้ามาตรวจสัมภาระ
ลองดูก็เลยพกเขามานำ ปรากฏว่าเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
ต่อว่าจะผ่านไหม
Place your personal items, as well as your carry-on baggage, on a tray. Remove all metal items, such as belts and watches, and other items from your pockets. Passengers may be asked to take off their shoes and jackets in order to pass those items through the X-ray machine. For passenger carrying laptops or tablets, please remove from your bag and place it in a separate tray for X-ray screening. The carriage of liquids, gels, and aerosol will only be allowed in cabin baggage if they are kept in containers with volume of not more than one hundred milliliter each.
ตรวจสัมภาระต้องถอดเข็มขัด
กรุณาวางกระเป๋าสัมภาระ
อุปกรณ์ที่เป็นโลหะต้อง
เข็มขัด และสิ่งของที่นำติดตัวมา
มาวางในถาดที่เขาเตรียมไว้
วางใส่ถาดสัมภาระ สำหรับผู้โดยสารที่มีแล็ปท็อปและแท็บเล็ตในกระเป๋าสัมภาระ กรุณาแยกออกจากกระเป๋าสัมภาระเพื่อนำผ่านเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ สำหรับของเหลวเจลสเปรย์ที่มีบรรจุภัณฑ์เกินหนึ่งร้อยซีซีไม่สามารถนำขึ้นบนอากาศยานได้ ขอบคุณค่ะ
Please place your personal items as well as your carry-on luggage on a tray. Remove all metal items such as belts and watches and other items from your pockets. Passengers may be asked.
พ่อบ้านตรวจไม่ผ่านเนื่องจากเอาเลื่อยอุปกรณ์ช่างมาก็เลยต้องเอาออกไปคืนให้ลูกสาวซึ่งรออยู่ข้างนอก จำไว้นะคะอุปกรณ์ช่าง จะไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้ค่ะ ตอนนี้ ขอนแก่นเตรียมเรียกขึ้นเครื่องโซนที่หนึ่งไปก่อนเข้าแถวก่อนเราอยู่โซนที่สามก็รอก่อนค่ะ เข้าเกรดเจ็ดสิบสองเตรียมขึ้นเครื่องแอร์เอเชีย
แก่นประตูทางออกหมายเลข เจ็ดสิบสอง ประตูทางออกหมายเลข เจ็ดสิบสอง ค่ะ เพื่อความสะดวกในการตรวจบัตรที่นั่ง เจ้าหน้าที่ทำการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามหมายเลขโซนที่นั่งเพื่อ ซึ่งปรากฏอยู่บนบัตรที่นั่งของท่าน โดยเริ่มจากโซนที่หนึ่งสำหรับผู้โดยสารพิเศษพรีเมียมเฟรชบัตรเครดิตร่วมแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพและผู้โดยสาร Plus C ตามด้วยโซนที่สองแถวที่ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ดและโซนที่สามแถวที่ หกถึงสิบเก้า เพื่อความสะดวกในการตรวจบัตรที่นั่งกรุณาเตรียมบัตรประชาชนเป็นบัตรนั่งที่มีรูปภาพพร้อมแสดงบัตรที่นั่งแก่เจ้าหน้าที่ณประตูทางออก สายการบินอนุญาตผู้โดยสารสามารถถือสัมภาระขึ้นเครื่องได้ไม่เกินสองชิ้นและมีน้ำหนักรวมกันไม่เกินเจ็ดกิโลกรัมค่ะ Ladies and gentlemen, Air Asia Flight F D three two five four F D three two five four bound for Khon Kaen is now ready for boarding to gate number seventy-two. Gate number seventy-two. You will be boarding the aircraft by zone number which can be found on your boarding pass. Zone one for premium flight guests and the guests seated in our hot seat. Zone two for guests seated in row number twenty to thirty-one, and zone three for guests seated in row number six to nineteen. Please have your passport to be photographed and open and boarding pass ready for inspection by our gate staff and cabin crew. Please be advised of our cabin baggage policy. We allow for two pieces of cabin baggage with a combined weight not more than seven kilograms.
คนไทยขึ้นเครื่องในประเทศไทย ถ้าขาดบัตรประชาชนไปบ่ได้เด้อค่ะ ต้องมีบัตรประชาชน คนไทยจะไปเมืองนอก สิ่งที่ขาดบ่ได้คือหนังสือเดินทาง ถือบัตรประชาชนไปนำ ไปไสก็คำว่าบัตรประชาชนต้องติดตัวตลอดเด้อพี่น้อง บัสแอร์เอเชียก็มารับถึงประตูทางออกเพื่อนำผู้โดยสารไปยังเครื่องบินที่จอดอยู่กลางลานสนามบินซึ่งอยู่ห่างจากทางออกหลายพอสมควรประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เมตรนั่นล่ะ รถบัสของแอร์เอเชียนี่เย็นเย็น อุณหภูมินี่ประมาณ สิบ องศา แอร์เย็นคักเย็นแน่ เย็นอีหลีอีหลอกะดอกะเดียเด้อ รถบัสแอร์เอเชียมาถึงตัวเครื่องบินก็เตรียมขึ้นบนเครื่องบิน พนักงานก็รอตรวจอีกครั้งหนึ่งบัตรพร้อมตั๋ว เพราะฉะนั้นทิ้งบ่ได้ต้องถือไว้ตรวจรอบสุดท้ายตอนเข้าเครื่องค่ะ เครื่องบินแอร์เอเชียเหินฟ้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที มาถึงขอนแก่นเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที มื้อนี้ใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม ลงสู่สนามบินขอนแก่นอย่างปลอดภัย อากาศวันนี้ปลอดโปร่งดี ตอนขาไปมีฝนตกก็จะเป็นน่ากลัวตกหลุมอากาศบ้าง แต่ขามาเรียบร้อยดีค่ะ
เรือของเราค่ะ ระหว่างนี้ท่านสามารถเปิดซันตานแคตตาล็อกเพื่อเลือกชมเมนูของเราได้ค่ะ หากท่านประสงค์จะสั่งซื้อหรือทราบรายละเอียด กรุณาแจ้งให้เราทราบค่ะ เพื่อความปลอดภัย กรุณาระมัดระวังในขณะที่รถเข็นผ่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
Dear guests, we will begin with the distribution of pre-booked meals and the sale of food and beverages shortly. Pre-book your meals on the AirAsia Move app or website to save even more on future trips. Bangkok Bank credit card holders, you can get a drink of sixty baht in value for free. Please present the B B L coupon and boarding pass to our cabin crew. Browse our stands and menu for exciting deals on anything you like. If you see anything you fancy, do let us know. As a safety reminder, please be mindful when the carts are passing through the aisle. Thank you.
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่อง ในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันและลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการของเราในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปแอร์เอเชียพร้อมให้บริการทุกท่านด้วยความคิดถึงและใส่ใจในทุกเที่ยวบินสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ Dear guests, we have landed at Khon Kaen International Airport. For your safety, please remain seated and fasten your seatbelt. Do be careful when opening the overhead compartments, and please ensure you have all your personal belongings with you before leaving the aircraft. It was a pleasure having you on board, and we look forward to serving you again soon. On behalf of Air Asia, we would like to say thank you for flying with us. Air Asia, every flight, serve with care. Thank you for flying with Air Asia, and have a pleasant day. ขอบคุณค่ะ。